สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สายและรายการที่นี่เกาะแก้วค่ะ พาคุณผู้ชมมาที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านสปัมและตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงแบบที่สายได้ยินไหมคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเพิ่มความกระฉับกระเฉง ลดโรคแล้วก็ลดห่วงยางที่บริเวณรอบเอวกันง่ายๆด้วยการเต้นซุมบ้าค่ะ และถ้าอยากรู้ว่าซุมบ้ามีประโยชน์อย่างไรแล้วก็จะสนุกสนานมากขนาดไหนตามกันไปเลยค่ะ
โครงการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหมู่ที่ 1 ตำบลเกาะแก้วนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ตามหลักเกณฑ์ในการสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องที่ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว โดยท่านเกื้อเกียรติจิตเกื้อหรือนายกจวน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ได้ให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลสุขภาพ ด้วยการออกกำลังกายอยู่แล้ว จึงมีการส่งเสริมให้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นทุกวันจันทร์และวันอังคาร ในช่วงเย็นตั้งแต่ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ การเต้นซุมบ้าเป็นวิธีออกกำลังกายแบบแอโรบิกสไตล์ละติน ที่ผสมผสานท่าเต้นตามสไตล์ละตินอเมริกา ระบำหน้าท้อง แอโรบิก และฮิปฮอปเข้าด้วยกัน จะมีจุดเด่นที่เพิ่มความสนุกสนานในการออกกำลังกาย และเสียงเพลงละตินในจังหวะที่เร้าใจทำให้คนออกกำลังกายได้นานขึ้น และไม่รู้สึกเบื่อง่ายๆ แถมการเต้นซุมบ้ายังช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะปัจจุบันคนไทยมีแนวโน้มในการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง และวิถีในการดำเนินชีวิต เช่น โรคมะเร็ง เบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็มีสาเหตุเกิดจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสม ได้แก่การบริโภคอาหารที่ไม่สมดุลกับความต้องการของร่างกาย ขาดการออกกำลังกาย อยู่ในภาวะเครียด แต่โรคดังกล่าวสามารถควบคุมและป้องกันได้ค่ะ โดยที่ประชาชนต้องใส่ใจดูแลตนเอง ด้วยการมีพฤติกรรมการบริโภคที่ถูกต้อง ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ บรรยากาศสนุกสนานแค่ไหนดูจากลีลาของท่านระเบียบรัฐทองธานี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วและพี่ๆชาวตำบลเกาะแก้วได้เลยค่ะ ส่วนประโยชน์ของการเต้นซุมบ้านั้นมีเยอะมากนะคะคุณผู้ชม ช่วยการเผาผลาญแคลอรี่ และไขมันได้ถึง 600 ถึง 1,000 แคลอรี่เลย เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักอย่างแท้จริง ช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง ไม่เต้นเร็วหรือช้าจนเกินไป อวัยวะตั้งแต่ศีรษะ หัวไหล่ ต้นคอ จนถึงมือ แขน ขา และเท้าที่ขยับเป็นจังหวะตามเพลง เกิดความคล่องตัว ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะรู้สึกถึงร่างกายที่กระปรี้กระเปร่า บุคลิกภาพดีไม่เฉื่อยชา และด้วยจังหวะเพลงมันๆของซุมบ้านะคะ ก็จะช่วยทำให้ระบบการหายใจดีขึ้น ขยายผนังหลอดเลือด ลดความดัน ลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล และเพิ่มไขมันดีค่ะวันไหนที่รู้สึกเครียดจากเรื่องส่วนตัวหรือหน้าที่การงาน การเต้นซุมบ้าจะช่วยทำให้ผ่อนคลาย ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ลดอาการซึมเศร้า ส่วนใครที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างหนักหน่วง สมองถูกใช้งานหนัก จะช่วยทำให้ระบบการทำงานสมองเกิดความตื่นตัว มีความจำเป็นและการตัดสินใจต่อเรื่องต่างๆดีขึ้นองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วมีจุดหมายปลายทางที่อยากให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการสร้างสุขภาพ ตามนโยบายของรัฐบาลด้านสาธารณสุข ในการเร่งรัดมาตรการสร้างสุขภาพ เป้าหมายเพื่อลดอัตราป่วย ตาย และผลกระทบจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้ว เมืองแห่งคุณภาพ ทุกท่านยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวันผ่านทางเพจ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไซต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ